คืนดีกันแล้ว พีชานนท์โชว์กอดแพทณปภากลางไลฟ์ สิ้นสุดโสด หก ชั่วโมงแพทณปภาคืนดีพีชานนท์โชว์กอดกลางไลฟ์สดสยบข่าวลือเลิกลา แฟนๆดีใจทั้งคู่ได้คืนดีกันอีกครั้ง ฝ่ายชายเผยต้องรีบแก้บน หลังขอกุมารให้ได้อยู่ดูแลอีกฝ่ายต่อไปยังไม่ทันจะข้ามวันก็ได้มีข่าวดีให้แฟนๆได้ยิ้มออกกันแล้ว สำหรับคุณแม่ลูกหนึ่งแพทณปภาตันตระกูล กับแฟนหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์ หลังจากที่ในช่วงเช้าของวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ฝ่ายหญิงได้ออกมาประกาศสถานะโสด ท่ามกลางความงุนงงของชาวเน็ต ก่อนที่ในช่วงเย็นจะได้เห็นทั้งคู่นั้นออกมาไลฟ์สดโชว์ความหวาน ท่ามกลางคอมเมนต์ยินดีจากเหล่าแฟนๆความคืบหน้าล่าสุดดูเหมือนว่าสาวแพทจะคืนดีกับหนุ่มพีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้จูงมือออกมาไลฟ์สดโชว์โมเมนต์หวานๆให้แฟนๆได้ร่วมลุ้นอย่างใจจดใจจ่อว่าทั้งสองคนนั้นจะไปต่อหรือพอแค่นี้ โดยสาวแพทได้กล่าวกลางไลฟ์สดว่าชีวิตเรียวมากไม่ใช่คอนเทนต์แน่นอน เพราะไม่อยากมีประเด็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบด่วนๆ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมง ชีวิตเราเรียวมาก ไม่มีการสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะไปต่อยอด เพราะไม่อยากเป็นข่าวและไม่อยากมีประเด็น จากนั้นคนดูที่ได้รับชมไลฟ์สดอยู่ก็ได้เสนอเงื่อนไขว่า ถ้าส่งหัวใจจนครบ สอง ล้านดวง ขอให้ทั้งคู่กอดกันได้ไหม ก่อนที่สาวแพทจะเสนอจำนวนที่มากกว่า พร้อมกับบอกว่าเป็นการให้โอกาสหนุ่มพีให้ได้เริ่มการจีบตัวเองใหม่ทำเอาฝ่ายชายถึงกับออกอาการงอแงทันที กระทั่งยอดหัวใจครบ สอง ล้านดวงตามสัญญา แฟนๆ จึงได้มีโอกาสได้เห็นหนุ่มพีนั้นสวมกอดสาวแพทกลางไลฟ์สด โดยสาวแพทนั้นได้ย้ำชัดๆอีกครั้งว่า นี่ไม่ใช่การโสดสร้างคอนเทนต์แน่นอน
นะ
แล้วก็พากันหมด
เฮ้ยอันนี้
<laughs> ต้องออกไปซื้อของ <laughs> ของเล่น <laughs> รถบังคับ
หนูบนนะหนูบนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของฉันเหรอ
ใช่ครับว่าถ้าเห็นว่า
หนูหนักเหมือนกันหนูรู้ตัวใช่ปะ
ให้เราให้เราได้อยู่บ้านหลังนี้ต่อดูแลแม่กับลูกต่อ
หนักปะขำปะ
ถ้าได้อยู่แล้วเดี๋ยวจะซื้อน้ำแดงซื้อดอกไม้พวงมาลัยของเล่นมาถวาย
ไอ้กูขำละอันเนี้ยเอ็นดู
ก็เนี่ย
พี่ๆเขาเอ็นดูเธออะน่ารักเอ็นดูเอ็นดูอ้ำหวย
ก็ต้องแก้
อันนี้คืออันนี้คือเรื่องใหม่เลยอันนี้คืองงแล้วหนึ่ง
ก็ต้องแก้พอขึ้นไปไม่ได้กลิ่นธูปหรอ
ได้กลิ่นแต่คิดว่าเออพี่ซูขอหวย
จุดธูป เขาจุดไหว้พระไหว้กุมาร
หนักแล้วเธอหนักแล้ว
นะ
อ่ะเธอไปดูน้ำให้ฉันหน่อย
วันนี้วันนี้นะ
ไป